สำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับในหัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือที่เราเรียกว่า RSI หรือ Relative Strength Index นะครับเรามาดูว่า RSI เป็นยังไงกันนะครับละครับผมจะไปที่ไอคอนของ RSI และเข้ามาที่หัวข้อ RSI ละตอนนี้มีเรื่องอะไรครับอันแรกจะเป็น RSI Formula นะครับอันที่ 2 จะเป็น RSI and Signal และสุดท้ายคืออะไรครับ Example หรือตัวอย่างนั่นเองฉะนั้นเรามาดูอันแรกกันก็คือ RSI Formula นะครับอันแรกเลยตรงนี้ถามว่าดัชนีกำลังสัมพัทธ์หรือ relative strength index นะครับคืออะไรนะครับเรามาดูสูตรก่อนเราจะเห็นแล้วมึนๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์นะครับ มาถึงก็คืออะไรครับ100ลบนะครับแล้ววงเล็บ100หารด้วย1บวก RS ก็จะมีคำถามว่าและ RS จะคืออะไรนะครับตรงนี้มันก็คืออะไรครับเส้นค่าเฉลี่ยที่มีการคำนวณแบบ modify นะครับโดยอะไรครับเราจะคิดนะครับจากวันที่อะไรครับราคาปรับตัวขึ้นตั้งนะครับแล้วหารด้วยนะครับ moving average ที่คำนวณแบบ modify เช่นเดียวกันแต่ไปเลยครับวันที่มีการปรับตัวลงนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเรามาหาปุ๊บมันก็จะได้อะไรครับดัชนีกำลังสัมพัทธ์หรือ RSI นั่นเองถามว่า index ตัวนี้ใช้บอกอะไรนะครับมันจะบอกการสะสมของพละกำลังของหุ้นนะครับว่าราคาหุ้นในตอนนั้นจะมีภาวะของการที่จะไต่ระดับหรือจะมีการปรับตัวลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสะท้อนอะไรหลายอย่างทางด้านของการคาดการณ์ทิศทางหรือใช้เป็นจังหวะในการเข้าออกหรือซื้อขายหุ้นนั่นเองนะครับเอาละครับเรามาดูว่า RSI กับสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างวิธีการอ่านค่า RSI มีหลายแบบแต่ถามว่า ในหลักการของ RSI ค่าที่คำนวณได้สังเกตไหมครับมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีค่าตั้งแต่ประมาณ0ถึง100แต่โดยสถิติแล้วเนี่ยการลงถึง0มักจะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การที่จะขึ้นไปที่100ก็ยากเหมือนกันที่จะเกิดฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วที่มันจะมีการแกว่งตัวเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ10กว่าๆถึงประมาณ80กว่าๆ90กว่าๆแค่นั้นนะครับเรามาดูกราฟตรงนี้เราเห็นว่าเส้นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องมือ RSI นะครับหรือ Relative Strength Index นะครับวิธีการอ่านค่าแบบแรกนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะดูภาวะ Oversold กับ Overbought กันยังไงนะครับถามว่าค่าตรงนี้เราจะเรียกมันและตีความยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราเห็นว่าผมตีเส้นประสีเขียวที่ระดับอะไรครับ 30% นะครับในเชิงทฤษฎีนะครับเราตั้งค่าที่ 30% ว่าถ้า RSI ลงมาต่ำกว่าที่ระดับ 30% ตรงนี้เราจะเรียกว่าเขตแดนที่เป็น Oversold ขายมากเกินไป เป็นยังไงครับเมื่อราคาหุ้นมีการปรับลงแล้วแรงขายมันออกมาเยอะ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 นั่นแปลว่าวันหนึ่งแรงขายมันจะต้องหมดไปนะครับพอมันขายเยอะละต่อไปแรงขายก็จะเริ่มหดตัวลงจนกระทั่งอะไรครับนำพาไปสู่การที่หมดแรงขายและทำให้เกิดอะไรครับการดีดกลับของราคาขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมองว่าเป็นโซนที่เป็นจังหวะของการที่เราจะพิจารณานะครับว่ามันน่าสนใจละแรงขายเริ่มหมดละราคาน่าจะเด้งนะครับนี่ก็คือ oversold มันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ overbought นะครับที่เราจะกำหนดค่าของตามทฤษฎีไว้ที่ระดับ 70% นะครับและตรงนี้นะครับ overbought แปลว่าซื้อเยอะเกินไปหรือซื้อมากเกินไปนั่นเองนะครับพอซื้อมากวันหนึ่งแรงซื้อต้องหมดถูกไหมครับนั่นก็แปลว่าเมื่อแรงซื้อหมดราคาหุ้นก็จะต้องแผ่วนะครับฉะนั้นโซนแบบนี้ถ้าเราสังเกตนะครับว่าพอ RSI ขึ้นมาในโซนที่เป็น overbought ปุ๊บถึงจุดหนึ่งมันจะมีการหักกลับลงมานะครับตรงนี้แล้วก็พอมีการลงมาจนถึงเขต oversold ณจุดหนึ่งมันก็จะมีการวิ่งกลับขึ้นไปฉะนั้นในโซนแบบตรงนี้ครับที่มีการขึ้นลงขึ้นลงของลูกศรเหล่านี้เนี่ยเราจะถูกนำมาใช้เป็นอะไรครับจังหวะของการที่จะพิจารณาเรื่องของการซื้อขายนะครับนี่คือแบบที่ 1 ที่เราจะมาดูกันในตัวของ RSI นะครับนี่คือวิธีอ่านค่าแบบที่ 1 เดี๋ยวมันจะมีวิธีการอ่านค่าแบบที่2นะครับอาการอ่านค่าแบบที่ 2 ของ RSI เราทำไงครับมีเส้น RSI นะครับมี oversold มี overbought นะครับแบบนี้หลักการเดิม แต่อะไรครับวิธีการใช้ต่างจากเดิมนะครับ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องการใช้เส้นแนวโน้มนะครับว่าเวลาถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นการยกจุดอะไรครับต่ำสุดจะต้องสูงขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้แสดงว่าเป็นทิศทางของการขึ้นพอ RSI มีการอะไรครับลงมาต่ำกว่าเส้นแนวโน้มปุ๊บจะเป็นสัญญาณขายนะครับแล้วก็ในทิศทางขาลงนะครับเราจะเห็นอะไรครับจุดสูงสุดในแต่ละครั้งที่ต่ำลงนะครับฉะนั้นเราก็จะลากเส้นแนวโน้มขาลงมาปุ๊บพอเราเห็น RSI ทะลุขึ้นไปปุ๊บนะครับก็จะเป็นอะไรครับสัญญาณเปลี่ยนจากขาลงกลับเป็นขาขึ้นก็เป็นสัญญาณซื้อนั่นเองฉะนั้นมันก็จะมีวงจรของมันแบบนี้นะครับเกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละรอบนะครับซึ่งเราก็จะต้องจับจังหวะจากเทรนด์นี่คือการอ่านค่า RSI แบบที่2นะครับและเรามาดูแบบที่3มันจะมีอีกวิธีหนึ่งโดยการนำเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มาใช้ประกอบนะครับเนื่องจาก RSI เนี่ยมันเป็นค่าคำนวณตัวเดียวฉะนั้นการใช้ค่าคำนวณแบบเดียวโดยไม่มีอะไรครับเส้นกรองสัญญาณเลยเนี่ยมันจะทำให้การหาจังหวะยากสำหรับมือใหม่ๆฉะนั้นวิธีการที่ง่ายก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้ครับเป็นการอ่านค่าแบบที่3ก็คือใช้เส้นค่าเฉลี่ยของ RSI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้ว่าหลักการนะครับก็คือถ้า RSI ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยจะเป็นสัญญาณขายถ้าสูงกว่าค่าเฉลี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับแล้วเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ RSI สูงกว่าค่าเฉลี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะครับตรงนี้ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเป็นสัญญาณขายเราก็จะเห็นวงจรของการอะไรครับทะลุขึ้นทะลุลงจากเส้นค่าเฉลี่ยทุกครั้งจังหวะตรงนี้จะเป็นสัญญาณซื้อขายที่มีความสำคัญนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีรอบจังหวะการลงทุนของเขานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอเราดูของจริงของ RSI จะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงของจริงนะครับในหลักการของการใช้ RSI ไม่ได้มีแค่นี้มันก็จะมีสัญญาณที่เราเรียกว่าเป็นสัญญาณร่วมทางและแยกทางก็คือ convergence กับ divergence นั่นเองนะครับโดย convergence นะครับเราก็จะมีลักษณะของการทำ high ที่สูงขึ้นทั้งอะไรครับ ราคาหุ้นแล้วก็เครื่องมือ RSI ที่ทำ high พร้อมๆกันแบบนี้ มันเป็นลักษณะของ bullish convergence นะครับซึ่งแปลว่าสัญญาณยังเป็นภาวะกระทิงอยู่นะครับหรือในลักษณะแบบนี้ก็คือที่ราคามีการทำจุดต่ำนะครับที่ต่ำกว่าเดิมแล้ว RSI ก็ทำจุดต่ำที่ต่ำกว่าเดิมเช่นเดียวกัน ซึ่งอาการแบบนี้ก็จะบอกว่ามันเป็น bearish convergence ก็คือทิศทางยังเป็นการปรับตัวลงนะครับแต่สิ่งที่เราจะให้ความสนใจคือรูปแบบนี้ครับ RSI ที่เกิด divergence นะครับพอ RSI เกิด divergence ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่าราคาหุ้นทำ high นะครับแต่ในขณะเดียวกัน RSI ไม่ได้ทำ high กว่าเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพอมีการทำจุดสูงสุดที่ลดลงนะครับสวนทางกับราคาหุ้นที่สูงกว่าเดิมปุ๊บอาการอย่างนี้เขาเตือนเราครับว่ามันกำลังต้องระวังนะครับนั่นก็คือเราจะเรียกสัญญาณ divergence แบบนี้ว่า bearish divergence ก็คือบอกว่าเตือนว่าไอ้ที่มันขึ้นอยู่เนี่ยนะคุณระวังนะในจังหวะต่อไปคุณต้องระวังมันเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับและในขณะเดียวกันมันก็จะมีแบบตรงข้ามก็คือราคาหุ้นมีการทำจุดต่ำสุดที่ต่ำกว่าเดิมในขณะที่ RSI นะครับยกจุดต่ำสูงขึ้นนะครับแบบนี้มันบอกว่าอะไรครับมันบอกว่าขาลงที่กำลังเกิดนี้ในจังหวะต่อไปเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือมีโอกาสนะครับที่ราคาหุ้นจะเปลี่ยนจากขาลงและกลับเป็นขาขึ้นเราเรียกรูปแบบนี้ว่า bullish divergence ฉะนั้น นักลงทุนก็คงจะชอบแบบ bullish มากกว่า bearish แน่นอนนะครับและตรงนี้ก็เหมือนกับสัญญาณเตือนพอเรามาดูนะครับ ของจริงนะครับตัวอย่างที่เรานำมาตรงนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ผมสมมุติว่าเรากำลังใช้ตัวของราคาหน่วยลงทุนอันนึงก็แล้วกันนะครับ ประยุกต์ใช้กับ RSI แต่เพื่อให้อ่านง่ายสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับหรือมือใหม่หัดใช้เราใช้ RSI กับ Moving Average หรือเส้นค่าเฉลี่ยของ RSI นั่นเองนะครับจังหวะแบบนี้ผมจะใช้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะใช้เรื่องของเทรนด์หรือเส้นแนวโน้มเข้ามาประกอบนะครับและเราตรงนี้มีตารางข้างๆนะครับว่าผมจะให้จังหวะว่าเราจะซื้อตรงไหนขายตรงไหนเน็ตแล้วต่อรอบออกมาเป็นยังไงนะครับครั้งที่1นะครับตรงนี้ RSI สูงกว่า เส้น moving หรือเส้นค่าเฉลี่ยเป็นอะไรครับสัญญาณซื้อนะครับตรงนี้นะครับ ครั้งแรกเราซื้อไปที่อะไรครับสมมุติตรงนี้เป็นหน่วยลงทุนเราจะซื้อที่ 15.74 นะครับเอาละครับสัญญาณขายเกิดขึ้นตอนหลุดใช่ไหมครับแล้วก็ ตัว RSI ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้เป็นสัญญาณขายนะครับเราขายที่อะไรครับ 16.07 รอบนี้เรากำไรเท่าไหร่ครับ 0.33 นะครับเอาละครับรอบที่2เราจะกลับไปซื้อเมื่อไหร่ครับเมื่อราคาหุ้นทะลุแนวโน้มขึ้นมาแล้วก็อะไรครับ RSI ทะลุ ค่าเฉลี่ยขึ้นมาด้วยนะครับนี่คือจังหวะที่2ก็คือเราซื้อกลับที่ราคาเท่าไหร่ครับ 14.58 นะครับและเรามาขายตอนที่มันหลุดแบบนี้ลงมานะครับเราขายไปที่ 14.54 รอบนี้นะครับเหมือนกับเราซื้อขายเราไม่ได้อะไรเหมือนกับเป็นสัญญาณหลอกครั้งหนึ่งแต่เราก็จะเสียไปเท่าไหร่ครับ 0.03 เท่านั้นเองนะครับเรามาดูอีกรอบหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อรอบใหม่ เราซื้อกลับที่เท่าไหร่ครับ 13.84 สังเกตไหมครับเมื่อสักครู่เราขายไปที่เท่าไหร่ครับ 14.54 เรากลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งรอบนี้เราซื้อได้ต่ำกว่าเดิมที่ 13.84 นะครับและเราไปขายตอนไหนครับขายตรงนี้ที่มีการหลุด moving พร้อมที่ราคาหุ้นหลุดอะไรครับหลุดตัวเส้นแนวโน้มลงมาปุ๊บรอบนี้เราขายไปที่ 14.31 นะครับได้ส่วนต่างมาเท่าไหร่ครับ 0.46 นะครับเอาละครับถัดไปนะครับเรากลับมาซื้ออีกคืนอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้เราสังเกตไหมครับว่าตัวของ RSI ทะลุ moving แต่ไม่ทะลุอะไรครับตัวราคาไม่ทะลุเส้นแนวโน้มขาลงขึ้นไปแสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนจริงใช่ไหมครับแต่เราถือว่าเราเล่นตามสัญญาณตัวล่างกันละกันนะครับเราซื้อไปที่ 12.83 นะครับ และมีสัญญาณให้ขายนะครับที่ 12.71 รอบนี้เราขาดทุนนะครับที่ประมาณลบนะครับ 0.12 นะครับแล้วมีสัญญาณกลับมาซื้อใหม่แต่ครั้งนี้นะครับราคาหุ้นเริ่มทะลุเทรนนะครับก็คือเส้นแนวโน้มขึ้นไปนะครับการทะลุขึ้นตรงนี้เราซื้อกลับที่ 12.74 โอเคอาจจะซื้อแพงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าเราไปขายแพงกว่านะครับตอนนี้ที่เท่าไหร่ครับ 14.04 เราจะได้ส่วนต่างมาเท่าไหร่ครับ 1.29 เยอะกว่าทุกรอบเลยนะครับแล้วเรามาดูอีกครั้งหนึ่งพอเราขายแล้วกลับมาซื้อกลับนะครับเมื่อมีสัญญาณเราซื้อที่เท่าไหร่ครับ 14.15 โอเคอาจจะซื้อแพงนิดนึงแต่เราไม่รู้ว่าตอนที่มันเกิดสัญญาณของการลงเนี่ยมันลงเยอะลงน้อยแต่เราเอา play safe คือเน้นความปลอดภัยเป็นหลักแล้วกลับมาซื้อตอนที่สัญญาณชัดเจนรอบนี้ราคาขึ้นมาที่ 15.38 เราได้ส่วนต่างนะครับ 1.22 เรามาคิดกันทั้งหมดว่าเราได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับก็คือ 3.16 ด้วยกันนะครับถ้าเราดูจากหน่วยลงทุนตัวนี้นะครับเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ 20% นะครับเราสังเกตไหมครับว่าจากกราฟชุดนี้เนี่ย ถ้าจากจุดเริ่มต้นของกราฟนะครับมาจนถึงปัจจุบันของกราฟ ราคาเนี่ยแทบจะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่ได้ดิฟกันมากหรือแตกต่างกันมากฉะนั้นแปลว่าอะไรครับในช่วงที่เราเจอเผชิญขาลงยาวๆก่อนที่จะปรับมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่แต่ถ้าเราบริหารจังหวะการลงทุนด้วย RSI เป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถได้ return ถึง 20% ในขณะที่ว่าถ้าใครซื้อแล้วถืออย่างเดียวคุณอาจจะไม่ได้ return อะไรเลยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนจุดเริ่มต้นที่คุณเข้าก็คือ 15.74 มาถึงตอนนี้ที่ 15.38 คุณก็ยังขาดทุนอยู่นะครับนี่คือรอบโดยการวางจังหวะการลงทุนด้วย RSI นะครับแล้วเรามาดูว่าตัวอย่างนี้พอเรามาเฉลยมันคืออะไรนะครับ คือ SET Index นั่นเองครับ สังเกตไหมครับรอบนู้น SET Index ประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อตอนทำ high สูงสุดนะครับที่ประมาณ 1,650 มาจนถึงตอนนี้นะครับ 1,500 ยังไม่ถึง 550 เลยนะครับก็คือ 1,550 ก็ยังไม่ถึงนั่นแปลว่าถ้าคนที่ลงทุนช่วงนั้นมาถึงช่วงนี้ก็คือ1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับในขณะที่จับจังหวะ RSI ปุ๊บมันจะมีทั้งสัญญาณเตือนแล้วก็สัญญาณบอกว่าทิศทางเป็นยังไงทั้ง Convergence และ Divergence แบบนี้นะครับและสัญญาณตรงนี้เนี่ยทำให้เรากำไรไป 20% ในขณะที่ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรพอร์ตติดลบนะครับนี่ก็คือการจับจังหวะด้วย RSI ถามว่าผมจะสรุปให้ยังไงนะครับง่ายๆเลย RSI เนี่ยจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่มีการนำมาใช้กันเยอะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีประสิทธิภาพในการกำหนดจังหวะการซื้อขายก็จริง แต่เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้งานจริงค่อนข้างยากมากนะครับ และการใช้งานยากตรงนี้แหละครับที่จะทำให้นักลงทุนจะต้องมีการฝึกฝนค่อนข้างเยอะ แล้วก็พยายามที่จะจับจังหวะจาก RSI จากรูปแบบที่ผมบอกว่าวิธีการอ่านค่า RSI มีหลายแบบขึ้นอยู่กับเราถนัดแบบไหนนะครับ แล้วก็ RSI เหมาะสมกับที่เราจะมาใช้กับหุ้นตัวนั้นหรือเปล่า ตรงนี้เป็นข้อสำคัญเลย ฉะนั้น ทริคสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกว่าการใช้ RSI คือเราต้องเข้าใจทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งนะครับ หลังจากนั้นยังไม่พอนะครับ จะต้องผ่านการที่จะฝึกฝนและใช้เวลาจนเกิดความชำนาญจริงกว่าที่เราจะไปใช้การลงทุนแล้วได้ประสิทธิภาพที่แท้จริงครับ